ต่อกันที่อีกหนึ่งคู่แม่ลูกเรื่องราวความรักของคุณแม่คุณลูกนี่บอกเลยว่ามันลึกซึ้งนะแล้วก็มันยิ่งใหญ่ด้วยคุณผู้ชมอย่างแม่แอฟทักษอรกับน้องปีใหม่ไงล่าสุดเนี่ยเขาพากันไปออกรายการแล้วน้องปีใหม่เนี่ยอายุสิบขวบนะน้องเนี่ย
จริงค่ะ โอ้โฮ
พูดความรู้สึกบางช่วงบางตอนออกมาหลายคนบอกอุ้ยนี่ไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นความคิดของเด็กคนนึงมันแบบ
คุณแม่จะแบบ ถ้าคุณแม่ไม่อยู่แต่ว่า
ล้ำมาก
สิ่งที่คุณแม่แบบสอนมาแบบ
ฟังแล้วแบบว่าแม่แอฟเนี่ยสะเทือนใจกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่คุณผู้ชมคือประโยคที่น้อง
แบบ ตลอดชีวิตหนู
ปลื้ม
ปีใหม่พูดนี่นะน้องบอกว่า
มัน มันจะอยู่กับหนูแบบ
หนูเชื่อในตัวแม่ค่ะคือพิธีกรเขาเนี่ยปาเต็ดเขาถาม
เออ
เขาถามว่าแบบเชื่อเชื่อในอะไรบ้างเออน้องบอกเลยว่าหนูเชื่อในตัวแม่
เออ
และถ้าวันไหนที่คุณแม่ไม่อยู่แล้วสิ่งที่แม่สอนหนูเนี่ยจะอยู่กับหนูไปตลอดชีวิตหนูเชื่อในตัวแม่นะคะ
เพราะว่าถ้าหนูแบบเชื่อในคุณแม่หนูจะแบบ ก็จะทำให้แบบคุณแม่ภูมิใจว่าแบบ
แค่นี้คุณผู้ชมโอ้โห
เออ
แม่แอฟทักษอรน้ำตาไหลออกมาทันทีเลยค่ะ
หนูแบบคุณแม่คิดว่าแบบหนูเชื่อในเขา
หลังจากเหตุการณ์ในสัมภาษณ์วันนั้นนะแม่แอฟก็มีโอกาสเปิดใจกับนักข่าวว่าเอาจริงๆก็ประหลาดใจเหมือนกันค่ะคาดไม่ถึงว่าลูกสาวเนี่ยจะพูดอะไรแบบนี้ออกมาได้
ใช่ แล้วก็
อืม
คือตอนอยู่ด้วยกันที่บ้านเนี่ยน้องปีใหม่เขาก็เป็นเด็กซนๆใช่ปะล่ะเป็นเด็ก energy เยอะอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้พูดจาหวานๆใส่กันสักเท่าไหร่ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยคุณแม่ก็จะดุคุณลูกด้วยซ้ำ
เออเนาะเขาเป็นคนแบบ อืม นั่นไง
แล้วก็ยอมรับเลยว่าพอลูกพูดแบบนี้พอแม่ได้ยินโอ้โหดีใจมากค่ะ
อ๋อ
ตอนที่ถ่ายรายการย้ำเลยนะไม่มีสคริปต์ไม่ได้นัดกันแต่อย่างใดทุกอย่างคือมันมาจากความจริงใจจากหัวใจของน้องปีใหม่จริงๆค่ะ
อา
มันคาดไม่ถึงอะค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะมันเป็นสัมภาษณ์แบบ คือเขาไม่ได้มีเตรียมไม่ได้มีสคริปต์อะไรแอฟก็ซึมค่ะ <laughs> แอฟก็น้ำตาซึมเพราะว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าปกติเราเราอยู่ด้วยกันทุกวันมันมันไม่มีคำพูดหวานซึ้งอะไรอะค่ะ ในชีวิตประจำวันเรา เรามีแต่เดี๋ยวรักเดี๋ยวรบ <laughs> คือตีกันมากกว่าที่จะพูดอะไรกันซึ้งๆอะค่ะเขาเขาก็เป็นคนที่แบบมีความคิดเป็นผู้ใหญ่จริงๆอะค่ะ อาชีพแม่เป็น มันไม่สำหรับแอฟนะคะ มันไม่เหมือนศาสตร์อื่นๆ มันเหมือนมันไม่มีสูตรสำเร็จนะคะ สุดท้ายเราก็ต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง แล้วมันมันไม่ง่าย
โอ้โฮปลื้ม
อาชีพแม่มันหยุดไม่ได้แล้วมันก็ไม่ง่ายด้วยคุณผู้ชม
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องที่หลายคนเห็นแล้วอดเป็นห่วงไม่ได้ดวงตาของแม่แอฟเออ
ยังไงอะ
ช่วงนี้มันแปลกๆแม่แอฟบอกว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงค่ะสาเหตุเกิดจากการทำงานหน้าจอไงเราเนี่ยพวกเราเนี่ยหน้ากล้องเนี่ยเข้าใจไฟอุ้ยสาดเข้ามาฉ่ำเลยนะคะทำมาเป็นสิบปีแล้วบวกกับพักผ่อนน้อยด้วยค่ะแต่ตอนนี้แม่แอฟทำการผ่าตัดเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะหายดีแล้วจ้าคือก่อนหน้านี้บางคนสังเกตไงว่าแม่แอฟตาเศร้าๆมีปัญหาหัวจิตหัวใจอะไรหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงค่ะคุณพี่
เออ เอาเรื่องจริง ค่ะ เออ ๆ ๆเนาะ ว้าย ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ